ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆห้าทับสองทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายซึ่งเป็นวรรณคดีประวัติศาสตร์ของชาติไทย นะคะ ซึ่งเป็นการแต่งของใครนะลูก ใครคะพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิต นะคะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดู วิดีโอเป็นตัวอย่างกันก่อนเชิญดูค่ะ
ในช่วงท้ายสมัยธนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เป็นยุคที่พระเจ้านันทบุเรง บุตรของพระเจ้าบุเรงนอง ทรงครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเมืองพม่า มีพระราชโอรส คือ พระมหาอุปราชา หรือมังกยอชวา ทางหงสาวดีได้ส่งทหารเข้ามาสอดส่องในกรุงศรีอยุธยา และได้ทราบข่าวว่า สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้เสด็จสวรรคตแล้ว ชาวเมืองต่างเศร้าโศกเสียใจและร่วมกันถวายบังคมต่อพระบรมศพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นพระโอรสองค์โต จึงได้ขึ้นครองราชสมบัติ และปกครองกรุงศรีอยุธยาแทนพระบิดา ณ เมืองหงสาวดี พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเห็นว่าอยุธยากำลังมีการผลัดเปลี่ยนกษัตริย์ และอาจมีการแย่งชิงราชสมบัติเกิดขึ้น จึงควรแก่การไปทำศึกสงครามด้วย
ขณะนี้พระมหาธรรมราชาทรงสวรรคตแล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา อุปราชาเจ้าจงยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยาบัดเดี๋ยวนี้
แต่พระมหาอุปราชากำลังมีเคราะห์ถึงฆาต ไม่ควรออกรบ ณ เพลานี้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ ข้าเห็นด้วยกับโหรนะพระเจ้าค่ะ
บุตรของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ก็ล้วนแล้วแต่เก่งด้านการรบ หากเจ้ามิออกรบเพียงเพราะกลัวเคราะห์ร้าย ก็จำเอาผ้าถุงมานุ่งเสียเถิด
พระมหาอุปราชาได้ยินพระบิดาตรัสเช่นนั้น ก็รู้สึกอับอายแก่ขุนนางและอามาตย์เป็นอย่างมาก
ก็ได้พระเจ้าค่ะ ข้าจะออกไปตีกรุงศรีอยุธยา
ก่อนจะไปเตรียมทัพ มหาอุปราชาก็ได้ไปร่ำลากับเหล่านางสนมของพระองค์
ไม่จำเป็นจะต้องยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยาในครานี้ เห็นทีว่าจะต้องห่างพวกเจ้าไปสักพัก
น้องขอติดตามเสด็จพี่ไปด้วยได้หรือไม่
ศึกครานี้ยากยิ่งนัก พี่เกรงจะเป็นอันตรายต่อพวกเจ้าได้
เช่นนั้นน้องไม่อาจขัดเสด็จพี่ น้องจะรอเจ้าค่ะ
พระมหาอุปราชาจัดเตรียมทัพเพื่อไปรบกับกรุงศรีอยุธยา โดยไปเกณฑ์พลจากหัวเมืองต่างๆ มามากกว่า ห้าแสนคน ก่อนที่จะยกทัพไปตีกับกรุงศรีอยุธยาในรุ่งเช้าวันต่อมา รุ่งเช้าวันต่อมา พระมหาอุปราชาได้เสด็จไปเข้าเฝ้าพระบิดา และได้ทูลลาพระบิดาก่อนที่พระบิดาจะพระราชทานพรให้ชนะศึกสงครามในครั้งนี้ กองทัพหงสาวดีจัดกองทัพแบบสิบหกกษัตริย์ คือการจัดช้างให้เหมือนกัน เพื่อไม่ให้รู้ว่าช้างไหนเป็นช้างที่พระมหาอุปราชาประทับอยู่ ในขณะยกทัพมาถึงตำบลพนมทวน มีลางร้ายเกิดขึ้น คือเกิดลมพัดเอาฉัตรบนหลังช้างหักลงมา ทำให้พระมหาอุปราชาเกิดหวั่นพระทัย ทางด้านกรุงศรีอยุธยา ในคืนก่อนทำสงครามกับหงสาวดี สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงพระสุบิน ซึ่งถือเป็นสุภนิมิต หรือเป็นลางดี ในความฝันพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นกระแสน้ำไหลบ่ามาจากป่าทางทิศตะวันตก และพระองค์ก็ได้ทรงลุยน้ำที่เชี่ยวกราด แต่ขณะนั้นเองก็มีจระเข้ตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ และโถมเข้าใส่พระองค์ พระองค์จึงใช้ง้าวฟันต่อสู้กับจระเข้ และสามารถปราบจระเข้ตัวนั้นลงได้ หลังจากจระเข้ตายไป สายน้ำที่เชี่ยวกราดก็แห้งเหือดลงอย่างน่าตกใจ สมเด็จพระนเรศวรได้เล่าความฝันให้กับโหรฟัง และให้โหรทำนายดวงชะตาของตน
ข้าพเจ้าคิดว่าความฝันครั้งนี้เกิดจากเทวดาบอกเหตุ โดยน้ำที่ไหลบ่าหมายถึงกองทัพของพม่าและมอญ จระเข้หมายถึงพระมหาอุปราชา ซึ่งการที่พระองค์สามารถปราบจระเข้ลงได้นั้น หมายถึงพระองค์สามารถปลิดพระชนชีพของพระมหาอุปราชาลงได้ ด้วยพระแสงของง้าว เชื่อว่าการทำศึกสงครามครั้งนี้จะยิ่งใหญ่จนเกิดเป็นยุทธหัตถีพระพุทธเจ้าค่ะ
พอใกล้ฤกษ์ยกทัพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็เสด็จไปยังเกยทรงช้างพระที่นั่ง ทันใดนั้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระบรมสารีริกธาตุส่องแสงงดงาม ลอยมาในท้องฟ้าทางทิศใต้ หมุนเวียนรอบกองทัพเป็นทักษิณาวัตรสามรอบ แล้วลอยวนไปทางทิศเหนือ พระองค์ทรงปิติยินดีตื้นตันพระทัยเป็นยิ่งนัก ทรงสรรเสริญนมัสการ และอธิษฐานให้พระองค์ทรงชนะข้าศึก ต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเคลื่อนพลออกจากกรุงศรีอยุธยาจนปะทะเข้ากับกองทัพของข้าศึก เจ้าพระยาไชยานุภาพ ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรเกิดตกมัน วิ่งฝ่าเข้าไปในดงข้าศึก ทำให้ทหารพม่าล้มตายไปหลายคน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทอดพระเนตรเห็นการจัดทัพแบบสิบหกกษัตริย์ของฝั่งพม่า พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระคชาธารช้างหนึ่งอยู่ใต้ต้นข่อย สวมใส่เครื่องประดับสวยงามกว่าช้างเชือกอื่น มีทหารห้อมล้อมเป็นจำนวนมาก พระองค์จึงรู้ได้ทันทีว่านั่นคือช้างทรงของพระมหาอุปราชาอย่างแน่นอน จึงเดินช้างเข้าไปพร้อมกับกล่าวเชื้อเชิญให้มาสู้กัน
มหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ท่านจะยืนอยู่ใยในร่มไม้เล่า เชิญออกมารบกันให้สมศักดิ์ศรีเถิด
ฝ่ายพระมหาอุปราชาเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงทรงช้างออกมาจากที่ประทับเพื่อทำการสู้รบตามคำท้า
เบื้องนั้นนาฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพิน ห่อนพอง สัตราวุธอริน หรือถูกองค์เอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้องปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทยทวารัก แหวงเวียงเบียงเสียนสะบัดตก ตาย อุกคลุกคลุกเงยงัด คอคดเสิกแห่ เบนบายง่ายแงนให้ ทวงทอ ที่ถอย พลอยพลำเพรียกท่าท่าน ในรน บัดราชฟาดแสงพลพายฟอน พระเดชพระแสดงดล พระเด็จคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาคอนขาดดาว โดยความ อุรารานราวแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบเมื่อเท้า ดิน เนื้อคอคดซ้อนศพเมื่อ สังเวช วายชีวาตสุดสิ้น สู่ฟ้าง เสวยสวรรค์
มหาอุปราชาสิ้นแล้ว
หลังจากเสร็จศึกยุทธหัตถี หงสาวดีก็ไม่กล้ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ทำให้บ้านเมืองสงบสุขสืบมา สมเด็จพระนเรศวรโปรดเกล้าให้สร้างสถูปของพระมหาอุปราชาที่สนามรบ และโปรดให้นำข่าวสารไปกราบทูลแก่พระเจ้าหงสาวดี ภายหลัง หลังทรงนำทัพกลับกรุงศรีอยุธยา ทรงได้ปูนบำเหน็จความชอบแก่ผู้ที่ตามพระองค์ไปในสนามรบ ขณะเดียวกันก็ให้ลงโทษแม่ทัพนายกองที่ตามเสด็จไปไม่ทัน โดยได้รับโทษประหารชีวิต แต่สมเด็จพระวันรัตและราชาคณะได้กราบทูลขออภัยโทษ พระองค์จึงยอมลดโทษให้ โดยให้เหล่าแม่ทัพนายกองไปตีเมืองตะนาวศรี ทวาย และมะริดเป็นการแก้ตัว มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้แม่ทัพนายกองพ้นโทษและดำรงตำแหน่งเช่นเดิม
อ่าเด็กๆคะวันนี้ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับลิลิตตะเลงพ่าย วันนี้แค่นี้ก่อน ซึ่งสนุกสนานมาก เดี๋ยวคาบหน้า เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมในเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
สามตัว โลละสามร้อยแต่ว่ามันแพงเกิน
ทำท่าเครียดด้วย
ข้าไม่รู้จะทำยังไงดี ลอตเตอรี่ก็แพงแพง
ข้าพเจ้าคิดว่าความฝัน ครั้งนี้เกิดจากเทวดาบอกเหตุ โดยน้ำที่
ได้ซีนแล้ว เสื้อขาวหัว
ต้องได้ค่ะ
มหาธรรมราชาทรงสวรรคตแล้ว เออ
มีข้อถึงฆาตไม่ควรออกรบณเพลานี้พระเจ้าค่ะ ไม่ควรออกรบณเพลานี้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
ไม่ควรออกรบณเพลานี้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ ข้าเห็นด้วยกับโหรนะ พระเจ้า
โหนะ เจ้าพระยาชัยยานุภาพ ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรเกิดตกมัน วิ่งฝ่าเข้าไปในดงข้าศึก
นี่เป็นตาชนะเวอร์